สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัส พันธุกรรม วันนี้ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2566ก็วันนี้ก็จะได้ไพ่ใบนี้ครับ Knight of Swords ครับ Knight of Swords เนี่ย เป็นไพ่ที่อันนี้คนจริงผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปในไพ่3ใบด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับใครที่เคยทำนายดูการทำนายของผมก็จะรู้นะครับว่าผมทำนายแบบไหนแบบไหนแบบไหนก็อันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม อดีต ปัจจุบันอนาคตอดีตคือ5เดือนนะครับผม5เดือนก่อนนะครับ ไพ่ใบนี้ผมบอกอะไรผมจะบอกว่า5เดือนก่อนนะครับผม5เดือนก่อนที่จะถึงเดือน อะไรวะ สิงหาคมนะครับผมจะบอกว่า ทำอะไรได้ในทางรวดเร็ว อันนี้พอเข้าใจนะครับผมทำอะไรได้ที่แบบรวดเร็วจับเงินได้จับเงินอะไรต่างๆทำไปเลย ทำไปให้รวดเร็วอย่าไปเยินเยอะอย่าไปกังวลอย่าไปฉันจะทำดีไหมฉันจะอะไรยังไงถ้าคุณมีหุ้นคุณมีทองคุณมีอะไรต่างๆคิดให้ดีๆก่อนแต่ไม่ใช่ว่าคิดให้ดีๆแล้วคิดเยินเยอะคิดนานนะเพราะว่าผมจะบอกแต่ผมไม่ชี้นำนะจะบอกว่าให้คุณเนี่ย ตัดสินใจให้อย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดแต่ผมจะไม่ชี้นำเรื่องการลงทุนดีกว่าผมไม่พูด แต่ว่าผมจะบอกว่าการที่คุณทำอะไรเนี่ยขอให้ว่องไว บางทีสถานการณ์บางอย่างที่คุณเจอมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากโดยเฉพาะเรื่องของการค้าเรื่องของการทำอะไรต่างๆ ไม่พูดนะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะโลกใบนี้ สถานการณ์การเมือง ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผมใช้คำนี้ก็กันมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณ สามารถ จะใช้คำไหนดี สามารถอันนี้ไม่อยากพูดนะครับเดี๋ยว สามารถที่จะ แบบ จับนู่นเราก็ทิ้ง เราก็มาจับอีกอย่างหนึ่งคือต้องทำอะไรให้ว่องไวอ่ะในการที่แบบว่าคุณจะรู้ด้วยรู้ล่วงหน้าได้อ่ะรู้ล่วงหน้าโดยการคาดคะเนเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีถ้าคุณลงทุนอะไรเสี่ยงๆ คุณต้อง ระมัดระวังหน่อยหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดคุณออกเข้าออกเข้าออกได้อย่างรวดเร็วอ่ะ เน้นแบบนี้อันนี้พอพูดแค่นี้พอ เพราะว่าสถานการณ์เดี๋ยวขอพูดตรงๆเลยก็แล้วกันว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแล้วนะ5 เดือนก่อนที่จะถึงเดือนสิงหาแต่พอเดือนสิงหาเดี๋ยวผมจะบอกว่า มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากและถ้าคุณไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยเป็นคนใช้ชีวิตแบบระเหย แล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบเก่าๆอยู่ มันจะยาก ที่ว่า สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงมาอย่างรวดเร็วเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนกับนาฬิกาชีวิตของโลกใบนี้มันหมุนเร็วขึ้น อันนี้จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะมันหมุนเร็วขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะรับมันทันหรือเปล่าสนามพลังงานแม่เหล็กโลกเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมาก อันนี้ตอบในไพ่ได้ว่าเห็นไหมมันเป็นไพ่ที่ลมพัดกรรโชกมาก ทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกอย่างถ้าคุณสามารถนำเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์ ได้จะดี คนที่มีผมจะเล่าให้ฟังบางอย่างว่าคนที่มีธุรกิจใหญ่ๆหลายๆคนหรือว่าอันนี้ไม่พูดชื่อ เขาเอาธุรกิจสินค้าหรือว่า product ของเขาเข้าอยู่ในโลกออนไลน์ซะมาก อันนี้ความจริงถ้าพูดชื่อจะรู้เลยนะ จะรู้ทันทีเลยนะว่าหมายถึงใครแต่ว่าพูดเปรยๆแค่นี้แหละ แต่ว่าผมจะบอกว่าราศีกุมไอ้ราศีพฤษภดวงมันเปลี่ยนดวงมันย้ายเข้ามา เขาเรียกว่าดาวมฤตยูมันเข้ามา เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและตั้งแต่5เดือนที่แล้วจนมาถึง5เดือนนี้ก่อนเข้าสู่เดือนสิงหา นะครับผม แล้ว เดือนสิงหาเจออะไร เดือนสิงหาเนี่ย ผมจะบอกว่าบางทีความมั่งคั่งเริ่มเข้ามา ความมั่งคั่งเริ่มเข้ามาแต่มันไม่ใช่เข้ามาทุกคน เพราะความมั่งคั่งมันเริ่มเข้ามาหาราศีพฤษภในเดือนสิงหา อีกอย่างหนึ่งคือใครที่ สมมุติว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ผมบอกอย่างไพ่ใบแรกอ่ะจะบอกว่า มันจะมีโอกาสเรื่องการเงินการงานหรือมีผู้หญิงเข้ามาช่วย นะครับผมมันจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วย มันจะมีไพ่ที่ คุณส่วนใหญ่ไพ่เนี้ยจะตอบโจทย์ให้พวกคนที่มีฐานะระดับสูงๆคนที่ เห็นไหมผู้หญิงกำเงินก้อนใหญ่เอาไว้ระดับสูงๆหรือพวกคนที่เป็น เจ้าสัวคนที่ มีอิทธิพลนะเขาเรียกว่าไพ่ที่มีอิทธิพลกุมเงินได้ฉันสามารถกุมเงินชะตาได้ต้องมานั่งคิดใหม่ มานั่งคิดใหม่มานั่งไต่ตองเพราะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ถามว่าคนที่มี อะไรระดับสูงๆหรือว่าคนที่อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมไม่กล้าพูดตรงๆนะแต่ว่าระดับเนี้ยระดับแบบบิ๊กๆอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเขาจะไม่เตรียมตัวมาเหรอ คุณคิดว่าเขาจะไม่เตรียมตัวอย่างเช่นโลกก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาจะไม่เตรียมตัวมาเหรอเขาเตรียมตัวมาแล้วจะบอกว่าการทำนายดวง ของราศีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำนายเฉพาะคนราศีพฤษภมันไม่ใช่แบบนี้มันทำนายกระทั่ง ดวงของราศีพฤษภระดับโลกระดับบุคคลระดับอะไรต่างๆแม้กระทั่งดวงดาวของราศีพฤษภดวงเมืองของราศีพฤษภดวงอะไรต่างๆมันทำนายได้หมดมันทำนายออกมาโดยรวมจึงเรียกว่าราศีพฤษภโดยรวมเพราะฉะนั้นใครที่เปลี่ยนแปลง ไอ้สิ่งเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะเกิดขึ้นเนี่ย คือราศีพฤษภคือการคลังของโลก การคลังของโลกคือเงิน คืออำนาจคืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกันคุมเกี่ยวกับการเงินทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวใหญ่ๆเขารู้หมดแล้ว ใช้คำนี้กันตัวใหญ่ๆเขารู้หมดแล้วแต่อันนี้ผมไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวโดน แต่ว่าไพ่นี้คือเห็นไหมราชินีที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ คือถ้าเปรียบเสมือนผู้คนที่ระดับ แบบทั่วๆไปนะคือจะมีดวงผู้หญิงมาอุปถัมภ์ ตามราศีพฤษภหรือบางทีตอนนี้คุณก็ค่อนข้างเริ่มที่จะมั่งคั่งแล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่ต้องการแต่งงานหรือดวงความรักอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันหมายถึงว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ในเรื่องของการ แต่งงานหรือความรักอะไรพวกนี้จะมีชีวิตที่สดใสและ ดีขึ้น แต่ผมจะบอกว่าดวงจริงๆของราศีพฤษภอะ อย่างที่ผมพูด นี่ผมคอแห้งมากนะครับผม ไม่รู้เป็นไร คือผมจะบอกว่าราศีพฤษภจริงๆกันเนี่ยดวงมันคือดวงการเงิน การเงินโลกดวงแห่งความอุดมสมบูรณ์บอกไปหลายคลิปแล้วว่าดวงมันเป็น ดวงที่ ดาวศุกร์ ดวงเทพวีนัสดวงพระแม่ลักษมี จะทายการเงินต้องทายราศีพฤษภ การเงินจะยากจนลงราศีพฤษภต้องไม่ดีต้องมีปัญหาดวงประเทศถ้าจะ มีปัญหาเรื่องการคลังการเงินวิกฤต ราศีพฤษภต้องเน่าก่อน นะครับผมอันนี้พอเข้าใจนะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายเดี๋ยวก่อนที่จะทายไพ่ใบสุดท้ายพื้นดวงจริงของราศีพฤษภทำไมถึงบอกว่าราศีพฤษภเกี่ยวกับดวงการเงินการคลังผมจะบอกว่าศิลปะวัตถุของแพงๆวัตถุที่มีค่า เกี่ยวกับราศีพฤษภหมดเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภจึงเป็นราศีที่ชอบสะสมสมบัติ คิดถึงเรื่องเงินเป็นหลักคิดถึงเรื่องศิลปะบทกวีอะไรต่างๆนะครับผมอย่างน้อยต้องเป็นคนเก่งศิลปะ อย่างน้อยต้องเป็นคนเก่งศิลปะศิลปะไม่ใช่พูดถึงเรื่องการวาดรูป หรืออะไรอย่างนี้เป็นหลักนะ คือศิลปะได้ทุกแขนงคนจริงผมพูดเก่ง ก็เนี่ยก็ศิลปะหาเลี้ยงได้ตัวเองได้ทางปากก็ศิลปะเหมือนกัน บางทีบางคนปั้นดินน้ำมันเก่งก็เป็นศิลปะทุกอย่างเป็นศิลปะหมด ที่มันเกี่ยวข้องกับการหาเลี้ยงตัวเองด้วยทักษะวิชาชีพ แต่ถ้าเป็นอย่างหนึ่งที่ตรงข้ามกับศิลปะคืออะไรคือการใช้เหตุผลตรรกศาสตร์พวกนักวิชาการจ๋าวิชาการจัดๆที่ไม่รู้จักเรื่องของศิลปะเลยนี่คือตรงข้ามกับศิลปะ และราศีพฤษภก็เก่งด้านศาสตร์ด้วยคือเรื่องของการเงินเรื่องของการเป็นโบรกเกอร์เรื่องของการเป็นการเก็งกำไรที่ดิน พวกนี้ผมจะบอกว่าราศีพฤษภต้องมีที่ดินเก็บไว้จะดี ลงทุนเกี่ยวกับที่ดินลงทุนทองคำลงทุน หุ้นอะไรพวกนี้มันต้องมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้หรือมีสินทรัพย์มีอะไรต่างๆการลงทุนอะไรต่างๆบอกไม่หมดนะครับผมแต่ว่ามีความสุนทรีในตัวเอง แต่เป็นคนปากหนัก บางทีถ้าจะรักใครสักคน รักตายเลย ถ้ารักจริงๆนะถ้าเขาเปิดหัวใจกับใครสักคน เขารักจริง โอเค ถ้าส่วนไพ่ใบนี้คือ King of Wands King of Wands เป็นไพ่ที่ดีนะจะบอกว่าถัดจาก เดือนสิงหา ราศีพฤษภจากการเงินก้าวหน้าการงานก้าวหน้าทุกอย่างจะดีแล้วก็อาจจะมีคนที่ต้องการลงทุนจะเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้ มันจะมีคนที่เป็น King of Wands เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง King of Wands คือกษัตริย์ถือไม้เท้าเป็นกษัตริย์ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นกษัตริย์ที่ ไบรท์เป็นกษัตริย์ที่มีความมุ่งมั่นไฟแรงเข้ามาเกี่ยวข้องกับดวงราศีพฤษภหรือดวงที่เกี่ยวกับการคลัง ดวงที่เกี่ยวข้องกับ คนราศีพฤษภ มันจะเกี่ยวข้องกับดวงอะไรพวกนี้กับราศีพฤษภนะครับผม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคุณอาจจะมีคนที่มาลงทุนในบริษัทคุณ สำหรับราศีพฤษภหรือบางทีอาจจะมีคนที่ต้องการมาทำอะไรกับ บางทีราศีพฤษภอาจจะได้เจอคนแบบนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะโอเค วันนี้ไม่กล้าพูดเยอะนะครับผม จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2566แต่เพียงเท่านี้ ใครที่ต้องการดูลายมือพระซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมเป็นลิงก์ วิธีการดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ใครก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชนะครับผมส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปเต็มที่กับปัญหาของคุณไปเลยเต็มที่กันไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีอะไรก็ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักการเงินความรักไอ้การรักความรักการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผมหรือจะเป็นเรื่องปรึกษาปัญหาอะไรต่างๆก็เต็มที่กับ ประมาณนี้ รับ3คนจำกัดต่อวันนะครับผมถ้าเกินกว่า3คนจำกัดก็ขอปัดคิวเป็นวันอื่นอาจจะได้นานได้ช้าหรือว่าได้เร็วก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่า จะดูกับทุกคนแน่นอนถ้าคนบางคนผมอาจจะโทรไลน์ไปหานะครับผมสำหรับการที่นัดคิวจองคิวล่วงหน้าถ้าเกิดคุยกันไม่สะดวกทางพิมพ์ไลน์อะไรเงี้ยผมอาจจะโทรศัพท์ไปหาเลยนะครับผมโทรศัพท์โทรไลน์นะอาจจะ พิมพ์ไปหาเลยอาจจะโทรไปหาเลยโทรไลน์ถ้าใครที่ได้รับการโทรไลน์จากผมไปก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับผมเพราะผมอาจจะ โทรส่วนตัวไปหาเลยแบบโทรไลน์นะครับผม มาดูกับผมว่าชีวิตต้องดีขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมไม่มากก็น้อย ต้องมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นผมเต็มที่กับคุณ ผมมีใบประกาศในการโค้ชด้วยนะครับผม NLP Neuro Linguistic Programming แล้วก็มีใบเกี่ยวกับจากสมาคมโหราศาสตร์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับลายมือไพ่ยิปซีได้รับใบประกาศด้วยนะครับผมก็มีคนที่มีฐานะร่ำรวยมาหาผมมากมายว่าจะเป็น CEO หรือจะเป็นแขกอาคันตุกะจากต่างประเทศหรือคนดังๆระดับ ประเทศมากมาย แล้วก็จะเป็นผู้จัดการธนาคารหรืออะไรต่างๆนะครับผมบางทีก็บินมาหาผมจากแดนไกลเลยมาจากต่างประเทศ ก็เขาเหล่านั้น trust หรือเชื่อในตัวผมเขาจึงมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณ trust เชื่อมั่นในตัวผมและนำคำที่ผม แนะนำไปปฏิบัติเนี่ยส่วนใหญ่ชีวิตจะดี คนที่มีปัญหาหนักๆในชีวิตมาหาผมก็นำคำที่ผมพูดไป ปฏิบัติ ตอนนี้ก็สามารถตั้งตัวได้และมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายเท่านะครับผมมีวิธีเงินวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลข VP นะครับผม ก็มาสอบถามปรึกษามา ส่ง ผมจะส่งรายละเอียดไปให้ถ้าเกิดถามมาอยากดูที่สำนักงานนะครับผมวันนี้ก็ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะแจ้งเตือนไปนะครับผมแล้วก็กด subscribe กดแชร์นะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ